สวัสดีครับ ต๋อมโกสัมพีครับ วันนี้นะครับผมมีเหรียญ พระผงนะครับ อีกหนึ่งเหรียญ นะครับ จะ เอามา แบ่งปันนะครับ ให้ทุกท่านนะครับได้ เช่าบูชานะครับ ไว้ เพื่อ จะนำไป แขวน ใส่กรอบนะครับ แขวนคอบูชา หรือ เอาไว้ที่ หิ้งพระนะครับก็ได้เพื่อไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับผมก็ได้เช่ามานะครับ จาก นะครับ วัด โพชัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันเลยนะครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญ หลวงพ่อพระใสนะครับ หลวงพ่อพระใสรุ่น แผ่บารมีนะครับ หรือรุ่นเพิ่มบารมีนะครับ เรียกรุ่นแผ่บารมีก็ได้หรือรุ่นเพิ่มบารมีก็ได้นะครับ วัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะครับ เหรียญนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อพระใสพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งพิมพ์เล็กผมก็ได้ แนะนำไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่ง ประวัติการจัดสร้างนะครับก็ เดี๋ยวผมจะแนะนำเล็กน้อยนะครับ ประวัติการจัดสร้าง มีพิธีนะพุทธาภิเษกนะครับ พระบูชาและวัตถุมงคลนะครับ รุ่น หลวงพ่อพระใสรุ่นเพิ่มบารมีหรือรุ่นแผ่บารมีนะครับ ที่วัดโพชัยนะครับ พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่ง ได้มีการ ทำพิธี เมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ กับวันที่ยี่สิบสองนะครับ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับ สองวัน ซึ่งวันแรกก็ จะเป็นการประกอบพิธีนะครับ เทวาภิเษกบวงสรวง พัดพลีนะครับ เทพยดาฟ้าดินนะครับ โดย ปู่ฤาษีเกศแก้วนะครับ แล้วก็จะมี สมเด็จพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกนะครับ จุดเทียนชัย แล้วก็มีสมเด็จ พระมหา ราชมงคลมุนีนะครับ สมเด็จธงชัย เจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับ จุดเทียน พุทธาภิเษกและแผ่เมตตาอธิษฐานจิตนะครับ แล้วมีการประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษก โดยพระเถระ เถราจารย์ ชื่อดังนะครับ เช่น หลวงพ่อเจริญวัดโนนสว่าง หลวงพ่อขาว วัดสาวชะโงกนะครับ หลวงพ่อเทียบวัดโพ หลวงปู่สวนวัดสว่างธรรม ธรรมวาส หลวงปู่บุญเลิศ วัดอรัญญานี หลวงปู่คำไหล หลวงพ่อเชิดศักดิ์ วัดดงแขม หลวงพ่อสมพร หลวงปู่ชม วัดสามัคคี หลวงปู่มหาศิลา วัดโพสีแกะแปะ หลวงปู่บุญมา วัดชัยภูมิพิทักษ์ พระ สิริวรคุณ ยาท่านธง อาจารย์เกย อาจารย์ก้า อาจารย์ยอด หลวงพ่อจันดี อาจารย์พวง หลวงปู่เพลิน อาจารย์ถนอม อาจารย์กันหา หลวงปู่ลี อาจารย์บุญทัน อาจารย์ตู่ และเกจิอาจารย์อีก หลายๆท่าน หลายๆรูปนะครับ ได้มาร่วมปลุกเสก และวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ก็จะเป็นการ ดับเทียนชัย โดย หลวงปู่หนูอิน กิตติสาโล วัดป่าพุทธมงคล จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็มีการบวชชีพราหมณ์นะครับ แล้วก็ เวลา ในวันนั้นเขาก็เปิดให้มีการ บูชาวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อพระใสนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ไป ทำบุญนะครับที่วัดแล้วก็เช่าบูชามา หลายองค์ แต่ว่าผมก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เลย เอามาแบ่งปันนะครับ ซึ่งตอนนี้ เหรียญนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อพระใสนะครับ พระผงพิมพ์ใหญ่นี้ก็ มีอยู่แค่เหรียญเดียวนี่นะครับ มีแค่เหรียญเดียวเหรียญนี้นะครับ ก็ใครเช่าไปแล้วเหรียญนี้ก็ถือว่าหมดนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับ เหรียญก็ด้านหน้า ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพระใสนะครับ รุ่นแผ่บารมีหรือรุ่นเพิ่มบารมีนะครับ โดยวัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นพระผงนะครับ เป็นพระ หลวงพ่อพระใสนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ ก็จะมีอยู่สองพิมพ์ พิมพ์แบบนี้ นี่นะครับ จะเป็นพิมพ์เล็ก อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ คนละแบบเออคนละพิมพ์กันนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อพระใสนะครับ ด้านข้าง ด้านหลังก็จะมีอักขระนะครับ อักขระและเขียน ข้างล่างลงมาก็เป็นวัดโพชัยนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ นี่ลักษณะเหรียญ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ จะนำมาให้ นำมาเช่า เช่าให้เช่าบูชานะครับ เหรียญนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็มีใบรับประกันให้ด้วยนะครับ ถ้าเช่าไปแล้ว ถ้าเช่าไปแล้ว ไม่ชอบนะครับ หรือไม่พอใจหรือไม่ชอบ ยินดีนะครับ ยินดีรับคืนนะครับ คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ แล้วก็ยินดีรับคืน หรือ เช่าไปนานๆแล้วก็อยากจะปล่อยนะครับ ก็นำมาปล่อยผมได้นะครับ ผมก็จะรับเช่าคืนนะครับ แต่ว่าท่านต้องส่งนะครับใบ รับประกันนะครับ กล่องแล้วก็ เหรียญนะครับมาด้วยนะครับ พระผงนี้มาด้วย ถ้าส่งมาครบทั้งสามนะครับ ผมก็จะคืนผมก็จะเช่าคืนนะครับ ตาม ที่ท่านได้เช่ากับผมไปนะครับ ตามจำนวนที่เช่าไปนะครับ แต่ถ้าท่าน ส่งมาเฉพาะ พระนะครับ กับใบรับประกันนะครับผมก็จะ เช่าในราคาที่ ถูกลงนะครับ ก็ คงไม่เยอะนะครับ ถูกถูกลงไม่เยอะนะครับ ก็อาจจะ เล็กน้อยนะครับ แต่ก็จะเช่าในราคาที่ ใกล้เคียงนะครับกับ ที่ปล่อยไปนะครับ แต่ถ้าส่งมาครบทั้งสามก็เช่า ในราคาที่ปล่อยไปนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ ทักมาได้นะครับใน ไลน์ของผมนะครับไลน์ผม นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ T O M E นะครับแปดหกแปดหกนะครับ นี่เป็นเบอร์โทรนะครับ ก็ พระองค์นี้นะครับ ผมก็ปล่อย ให้เช่าในราคานะครับ สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ทักแล้วก็ ติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมก็ จะส่งพระนะครับไปให้ท่านนะครับ ตามที่ ได้คุยกันไว้นี้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับ ท่านใดที่ต้องการจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ หรือสนใจจะเช่าก็ทักมาตามที่ ไลน์ ไอ ดี ที่แจ้งไว้เมื่อกี้หรือ เดี๋ยวผมจะลงในคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ